สวัสดีครับผมแม็ก ตาทิพย์นะครับวันนี้นะครับจะมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับมาส่องให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่จัดสร้างโดยเอ็ม หัตย์เทพนี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะ นะครับออกณวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ สำหรับเนื้อที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้นะครับมีทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ3เนื้อ4เนื้อ5เนื้อด้วยกันเนื้อฝาบาททองคำเนื้อนวะโลหะครับ เนื้อทองแดงครับเนื้อฉนวนครับเนื้อเงินครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยาน้ำเงินครับ เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับแล้วกันนะครับอ่ะเนื้อเงินเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมสูงสุด เพราะว่าสร้างเพียงแค่999องค์เนื้อเงินลงยาเงินครับจำนวนการสร้าง 1,111 องค์ต่อไปจะเป็นเนื้อนวะครับเนื้อนวะเนี่ยคนตามหาแล้วก็คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับจำนวนการสร้างครับ 1,299 องค์ต่อไปเป็นเนื้อฉนวนครับจำนวนการสร้าง 1,499 องค์ ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะครับและเนื้อสุดท้ายครับเป็นเนื้อทองคำฝาบาทจำนวนการสร้าง 2,458 องค์ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยเรียงกันเป็นตับ ก็ยังขาดเนื้อเงินลงยาเขียวแล้วก็ลงยาแดงอีก2เหรียญซึ่งถ้าเกิดใครมีเนี่ยผมก็ยังรับเช่านะครับอ่ะ สิ่งสำคัญนะครับในการที่จะเช่าพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้นะครับรุ่นสร้างบารมีเนี่ย หนึ่งเลยนะครับอันดับแรกเลยพุทธศิลป์ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบรุ่นนี้ด้วยความที่พุทธศิลป์ของเขาเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับเวลาส่องไปเนี่ยนะครับสังเกตที่ใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะ ใบหน้าจะมีความคมชัดนะครับใบหน้าจะมีความคมชัดมากๆเส้นรอยเหี่ยวย่นเนี่ยจะมีความคมนะครับมีความสมจริง คมลึกนะครับไม่เบลอรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างออกมาได้สมบูรณ์แบบอีกรุ่นหนึ่งเลยนะในสายตาของผมเนี่ย ลายกนกที่คมเส้นสายฝนรอบข้างเห็นไหมครับ เส้นสายฝนที่เป็นเส้นเสี้ยนรอบข้างใบหูนะครับรอบตรงพื้นที่ว่างๆผมพลิกให้ดูหามุมก่อน นะครับในบางองค์เนี่ยจะเห็นเป็นเส้น เสี้ยนชัดเจนนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังมีอยู่บางๆแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของรุ่นนี้นะครับจะสังเกตถึงรอยตะไบ นะครับที่เป็นวงๆอยู่รอบข้าง รอยตะไบแบบนี้นะครับเป็นรอยตะไบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆสามารถชี้ได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญเก๊เพราะว่ารอยตะไบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูง่ายครับอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือเส้นตรงพื้นด้านหลังนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าจะมีเส้น เสี้ยนที่วิ่งลงมาเหมือนกันตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเห็นชัดมากๆนะครับสามารถ ดูเพื่อพิจารณาเป็นเหรียญแท้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวโค้ดนะครับแต่ละโค้ดแต่ละเนื้อเนี่ยก็จะมีโค้ดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างโค้ดเหรียญเงินตัวนี้นะครับโค้ดเหรียญเงินองค์นี้เนี่ยก็จะตกเป็นตัวโค้ดแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วนะครับก็จะกลายเป็นอินทสุวรรณโนสำหรับเนื้อเงินนะครับราคาที่ซื้อขายกันจะอยู่ที่ตั้งแต่ 6,000 บาทขึ้นไปนะครับอาจจะ 6,200 6,300 หรือสวยๆเลข2หลักเนี่ยก็อาจจะถึง 10,000 บาท สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องดูที่จมูกนะครับจมูกจะต้องไม่เป็นรอยไม่มีรอยตำหนิ นะครับอันนั้นแหละถือว่าสวยงามสมบูรณ์แบบ 100% นะครับแล้วก็ตรงจุดอื่นๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเส้นเสี้ยนหรือลวดลายที่ค่อนข้างคมชัดแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมพบเจอนะครับก็คือจะคมชัดมากๆอย่างเนื้อเงินลงยางเงินอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูทีละเหรียญเลยนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นพระปิดตาที่นั่งขัดสมาธิแล้วก็ปิดตาอยู่ เท่ากับว่ามีองค์นี้องค์เดียวนะครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวเนี่ย เหมือนกับว่าได้ทั้งพระปิดตานะครับแล้วก็ได้ทั้ง สร้างบารมีได้ทั้งเหรียญปั๊มได้ทั้งพระปิดตาผมถือว่ารุ่นนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับก็รีบไปหาเช่ากันได้นะครับ ราคาของเนื้อเงินลงยางเงินที่ผมพบเจอนะครับที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับในเลข4หลักราคาก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยในเลข3หลักเนี่ยราคาก็น่าจะอยู่ที่ 5,000 บาทขึ้นไปในเลข2หลักราคาก็จะขึ้นไปถึง 7,000 8,000 9,000 แล้วแต่ว่าใครจะขายแล้วก็พอใจซื้อขายกันที่เท่าไหร่นะครับส่วนเลขหลักเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับราคาก็จะสูงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตกลงกันที่เท่าไหร่นะครับของผมเนี่ยเป็นเลข2หลักครับหมายเลข60ต่อไปจะเป็นเนื้อนวะนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อที่คนตามหากันเยอะมาก ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความคลาสสิกของเนื้อ นะครับ ที่ดูแล้วนะครับคล้ายกับยุคเก่ายุคโบราณนะครับที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบหลายคนชอบเนื้อนวะมากๆแต่ละคนที่ทักเข้ามาหาผมนะครับก็มักจะขอซื้อเนื้อนวะซึ่งผมก็ปล่อยไป หลายเหรียญแล้วนะครับถือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสำหรับองค์นี้เนี่ยก็จมูกติดคมชัดเลยนะครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยตำหนิเลยถือว่าสมบูรณ์ 100% ด้านหลังนะครับจะเป็นหมายเลขโค้ด48หมายเลขโค้ดเนี่ยจะมีทุกเนื้อนะครับเรียงกันเลยตั้งแต่หมายเลข1จนถึงหมายเลขสุดท้ายของจำนวนการสร้างสำหรับเนื้อนวะจำนวนการสร้าง 1,299 องค์องค์นี้ก็เป็นองค์ที่48ครับถือว่าเป็น1ใน100องค์ที่มีเลข2หลัก สำหรับเนื้อนวะนะครับเท่าที่ผมพบเจอเนี่ยราคาซื้อขายกันอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทขึ้นไปนะครับเพราะว่าเนื้อเนี้ยคนตามหากันเยอะมากๆยิ่งถ้าเป็นหมายเลข1หลัก2หลักหรือ3หลักเนี่ย 3,500 ขึ้นไปต้องมีครับต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อนี้จำนวนการสร้าง 1,999 องค์สำหรับเนื้อทองแดงก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มีการซื้อขายกันเยอะเหมือนกันนะครับด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับเพียงแค่ 9,999 องค์นะครับแถมยังมีสีสันที่สวยงามนะครับเหรียญมีความโค้งคมชัด นะครับ ดวงตาของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่คือดวงตาที่แบบ ใสมากๆนะครับ ราวกับว่าเราเนี่ยมีหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาจมูกไม่มีรอยไม่มีตำหนิครับ รอยเหี่ยวย่นคมชัด ลายกระหนกคมชัดลึกครับ นะครับข้างบนเนี่ยไม่ได้เจาะหูนะครับ เห็นไหมครับว่าในเหรียญรุ่นนี้นะครับรอยตะไบเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นวงๆนะครับเป็นวงๆแล้วก็เส้นตรงนี้เนี่ยจะคมเส้นรอยตัดจะคม รอยตัดด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูว่าจะเป็นการตัดทีเดียวนะครับจะเป็นการตัดทีเดียวขาดนะครับแล้วก็จะมีการตะไบเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยรอยตะไบด้านข้างเป็นตะไบดิ่งลงไปนะครับซึ่งแต่ละองค์ที่ทำเนี่ยเขาก็ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ระยะเวลามากๆรุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าเก็บมากๆเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยก็คือคุณเอ็ม หัตย์เทพเขาเป็นสายตรงของหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็มีราคากลางมีราคารองรับอยู่แล้วมีคนรับซื้อนะครับมีคนซื้อขายมีการซื้อขายกันได้จริงนะครับอนาคตผมมองว่ายังไปได้อีกไกลเลยครับสำหรับเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะ เนื้อทองแดงเนี่ยที่มีการซื้อขายกันอยู่นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 2,000 บาทขึ้นไปนะครับยิ่งถ้าเลขหลักเดียว2หลักหรือ3หลักเนี่ยก็จะยิ่งมีราคาแพงขึ้นไปอีกนะครับต่อไปเป็นเนื้อฉนวนครับเนื้อฉนวนเนี่ยก็สีออกจะคล้ายๆกับทองแดงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าอยู่รวมกันแบบนี้มันแยกออกเลยนะครับไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับเห็นไหมครับ เทียบกันแบบนี้นะครับนี่คือเนื้อฉนวนนะครับจะออกแนวเหมือนทองเหลืองนะครับจะออกแนวทองเหลืองนิดๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตเนื้อชนวนดูให้ดีนะครับ ตรงบริเวณศีรษะของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะมีเหมือนเส้นที่เป็นเส้นรอยปั๊มแล้วติดขึ้นมาเป็นเหมือนเส้นรังสีครับเพื่อนๆเห็นไหมเนื้อชนวนผมไม่รู้ว่า องค์อื่นเนี่ยมีไหมนะครับในเนื้อชนวนนะเห็นไหมเป็นเหมือนเส้นรังสีขึ้นมา อันนี้ในเนื้อชนวนนะครับเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันใครมีเนื้อชนวนนะส่วนองค์อื่นๆก็มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยชัด เห็นไหมเห็นความแตกต่างเลยนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดงก็เห็นไม่ค่อยชัด เนื้อนวะ ก็พอมีนะครับแต่ก็ไม่ค่อยชัดนะครับอ่ะ เนี่ยเนื้อเงินก็ไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเนื้อเงินก็พอมีแต่เนื้อฉนวนเนี่ยชัดเลยครับ ชัดเลยนะ องค์นี้ถือว่าสวยครับและดูประกาย นะครับเนื้อฉนวนดูประกายเนื้อฉนวนครับเพื่อนๆจะออกเหมือน เนื้อน้ำมันก๊าซนิดนึงนะจะมี จะมีคล้ายๆคราบของน้ำมันก๊าซติดอยู่ครับเนี่ยครับเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีเนื้อฉนวนเนี่ยก็ลองเช่าหาดูได้นะครับ ราคาที่มีการซื้อขายกันก็อยู่ที่ราคา 2,500 ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเหรียญของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย อนาคตเนี่ยไปได้อีกไกลอีกยาวเลยครับ ยิ่งถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีตำหนิ ไม่มีช้ำ ถือว่าใครเก็บได้ดีกว่า เก็บได้นานกว่าก็ถือว่าชนะนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อสุดท้ายนะครับ เนื้อทองคำฝาบาท เนื้อนี้จำนวนการสร้าง 2,458 องค์ครับ ทองคำฝาบาทเนี่ยที่มีการซื้อขายกันนะครับ จะอยู่ที่ราคาในเลข4หลักจะซื้อขายกันอยู่ที่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ แบบนี้ถ้าใครมีผมก็ยังรับเช่าอยู่นะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับ ถือว่ายังไม่แพงครับเหรียญนี้ เนี่ยเพื่อนๆดูยันตรีนี่สิงเหนะครับ ถือว่ามีความคมชัดมากๆอ่ะมาถึงช่วงชี้ตำหนิกันบ้างนะครับ เวลาจะดูแท้หรือดูเก๊เนี่ยเผื่อเพื่อนๆไปเจอเนี่ย จะได้ดูแล้วก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับ จริงๆเหรียญนี้เนี่ยยังไม่มีเก๊นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่แน่นอนครับ เพราะว่าถ้าเกิดราคาไปไกลเมื่อไหร่เนี่ยเหรียญเก๊น่าจะมาในอีกไม่ช้า วิธีการแรกที่ผมดูเลยนะครับ 1 เราต้องดูพิมพ์นะครับของหลวงปู่โต๊ะก่อน ดูพิมพ์นะครับ ดูเนื้อความคมชัด ความคมชัดเนี่ย สังเกตได้เป็นอันดับแรกเลยนะครับ พอเราดูพิมพ์ดูทรงดูเนื้อเสร็จแล้วนะครับคำว่าเหรียญทุกชนิดนะครับ จะต้องดูที่ตัวตัดนะครับ จุดสังเกตตัวตัดเลยนะครับ ที่ผมใช้ในการดูว่าเหรียญนี้แท้เหรียญนี้เก๊นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ถือขึ้นมาแบบนี้นะครับ พลิกไป1ครั้งไปที่ทางซ้ายมือของตัวเอง พลิกไปเลยนะครับ พลิกไปเลยนะครับ อันนี้แสงมันจะสะท้อนนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะเห็น พอพลิกไปปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งนะ ผมจะชี้ให้ดูนะ2ตำแหน่งของตัวตัดที่มีเหมือนกันในทุกเหรียญเลยนะครับ ก็คือจุดนี้ครับเพื่อนๆดูนะ จุดตัวตัดตรงนี้ครับ เพื่อนๆจะเห็น รอยขีด2ขีดนะครับ รอยขีดตรงนี้เลยตรงกลางเลยนะครับ ขีดใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดจากบล็อกนะครับ ที่ไม่สามารถแก้ไขหรือลอกเลียนได้นะครับ พอหันมานิดหน่อยเนี่ยมันก็จะตรงนะครับกับบริเวณ ศีรษะของหลวงปู่โต๊ะหรือใบหูเยื้องๆใบหูขึ้นมานิดนึง จะเห็นตัวตัดนะครับ ที่มันนูนๆขึ้นมา2ขีดชัดเจนเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงบริเวณขมับเลยใบหูขึ้นมาหน่อยนึงบริเวณขมับ นี่บริเวณขมับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเส้นใหญ่2ขีดนะครับ นะครับจะมีเส้น2ขีดใหญ่ๆเลยเห็นไหม1 2แล้วก็3ด้วยเนี่ย3ขีดตรงนี้นะครับ ถ้าพลิกมาเนี่ยก็จะตรง กับน่าจะแถวแถวบริเวณเส้นหน้าผาก หรือถ้าเทียบเป็น นาฬิกาเนี่ยก็จะประมาณบ่ายโมงก็เรียกตั้งจะเป็นเส้นบ่ายโมงแล้วกัน นะครับเส้นตัดบ่ายโมงประมาณนี้แหละจุดที่2ครับเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เอาเส้นตัดประมาณสักเท่าไหร่ดี ตรงเส้นตัดประมาณบ่ายสามนะครับ ประมาณบ่ายสามครับ เลื่อนลงมาตรงประมาณบ่ายสามครับเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆก็จะเห็น ขีด2ขีดอีกเหมือนเดิม นะครับขีด2ขีดอีกเหมือนเดิมเอางี้ผมทำงี้ให้ดูแล้วกันเผื่อว่าบางทีจะไม่ชัดนะครับเอางี้ <coughs> พอผมทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะครับเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เลยตั้งแต่หัวลงมานะครับ จะเห็นรอยตัด2เส้นนะครับ ชี้ให้ดูนี่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมชัดเจนเลยนะครับ รอยตัด2ขีดนะครับมันจะเป็นกึดๆนะครับแล้วก็ แบบเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเลื่อนให้ดูอีกแล้วกันเนี่ย มันคือพอดีแสงมันบังนะครับแสงมันสะท้อนมันก็เลยมองไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเกิดเห็นองค์จริงๆเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยครับ เห็นเหรียญจริงมันจะเห็นชัดง่ายมาก ใครที่มีเหรียญอยู่เนี่ยถ้าไม่เชื่อลองส่องตามผมดูก็ได้ครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ผมใช้ดูเหมือนกันเนี่ยก็คือ ตรงช่วงเวลาบ่ายสามนะครับตรงประมาณบ่ายสาม นี่เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับเห็นตัวตัดไหม เห็นเส้นตัวตัดไหมครับ เห็นเส้นตัวตัดไหมครับมันจะโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยครับเส้นตัวตัดจะเหมือนกันเลยนะครับเพราะมาจากบล็อกเดียวกัน นะครับมันจะมีขีดหนึ่งที่นูนๆขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงเส้นบ่ายสามนะครับ ลองเอาไปเทียบดูนะครับใครที่มีเหรียญจริงเหรียญแท้อยู่นะครับลองเอาไปเทียบดูซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับหาซื้อเช่าหาตอนนี้มันจะไม่เจอเก๊แต่ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเก๊ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีข้อเปรียบเทียบนะครับว่าเจอเก๊เป็นยังไงเจอแท้เป็นอย่างไรนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากที่จะแบ่งปันนะครับผมก็มี นะครับเหรียญ อยู่จำนวนไม่กี่ หมดเท่านี้เนี่ยก็คือหมดเลยครับไม่มีมาเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างหายากมากๆครับสำหรับรุ่นสร้างบารมีนะครับเท่าที่ผมมีตอนนี้คือมีเท่านี้จริงๆนะครับที่เหลือผมก็จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ไม่ปล่อยถ้าหมดแล้วผมก็จะไม่ปล่อยแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูนะครับว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มจากผมเริ่มจากลงยาก่อนแล้วกันเนื้อลงยานะครับปึ๊บใส่เข้าไปครับน้ำหนักของเนื้อเงินลงยานะครับ จะอยู่ที่ 16.22 ครับต่อไปเป็นเนื้อเงินธรรมดาอันนี้ไม่ลงยานะครับต่อไปจะเป็นเนื้อเงินธรรมดาแบบไม่ลงยานะครับสำหรับเนื้อเงินธรรมดาน้ำหนักจะอยู่ที่ 16.03 ก็ถือว่า หนักไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับต่อไปอันนี้เรียงตามเนื้อเลยนะครับนี่เป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะน่าจะเบาลงมาหน่อยนะ 14.25 ครับเบาลงมานะครับแต่ละเนื้อความหนักความเบาก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับต่อไปเป็น เนื้อฉนวนครับเนื้อฉนวน อันนี้สร้าง 1,299 องค์ น้ำหนัก 12.39 ก็เบาลงมาเรื่อยๆนะครับตามเขาเรียกว่า ตามเนื้อของพระนะครับต่อไปเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงดูน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย 13.76 อ๋อทองแดงก็หนักขึ้นมาหน่อยนะ 13.76 เป็นเนื้อล่างสุดอันนี้คือเนื้อทองคำฝาบาทครับเนื้อทองคำฝาบาทเนื้อนี้เป็นเนื้อที่ผมชอบมากๆเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนชอบสีทองนะครับ มาดูกันว่าน้ำหนัก 13.63 กรัมครับ